เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Night BlackHeart คนเดิม วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดแอดออนจากเว็บนี้ เคยเป็นไหมเวลาโหลดแอดออนอยู่เราเจอเว็บนี้เราไปต่อไม่เป็นอะโหลดไม่เป็น ก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาแล้วมันจะมีตรงนี้อยู่เห็นไหม Free Access with ADS กดไป แล้วก็ทำตามตรงนี้เห็นไหมมันจะมีให้มา บางครั้งก็จะขึ้นอันเดียว บางครั้งก็ขึ้น 2 อัน อย่างอันเนี้ยคือให้กดไอ้นี่มันจะขออนุญาตอะขออนุญาตเราให้เรากดอนุญาต ส่วนอันนี้ก็คือพอกดมามันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้อันนี้ขึ้นอนุญาตของเมื่อกี้ละกดไป อันนี้ใช่ไหมพอขึ้นมากดกากบาททิ้งเลย แล้วก็รอ10วิแล้วกากบาทอีกรอบหนึ่งนะเห็นไหมสำเร็จทั้งคู่ แล้วก็ continue ตรงนี้เลย เห็นไหมเรียบร้อยได้แล้วสำเร็จ ง่ายๆ โอเคนะดาวน์โหลดเพิ่งกดอนุญาตไปก็ส่งข้อความมาเชียร์เรียบร้อยแค่นี้เสร็จละ โอเค จบคลิป